3เนี่ย
คลิปนี้เราจะมาดู
นี่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลย
วิธ
ไอ้คนกลางๆมาก็เป็นอันนี้น้ำหนักสักเกือบ
ีฝึกหัวไหล่ใช่ไหมครับพี่
20 50 หัวไหล่เพราะวิ่งการวิ่ง10 กิโลหรือมาราธอนฮาฟหรือมาราธอนต้องใช้หัวไหล่เยอะใช้แขนมันจะล้าถ้าเราไม่เล่นตรงนี้จบ เราจะไม่แข็งแรงเราจะแขนตกอย่างเงี้ยวิ่งไปบางคนก็สะบัดคนก็
อืม
ทำให้แรงตกไม่ทันใครแล้วเขารู้แล้วคู่ต่อสู้รู้แล้วหมด
อืมอ๋อ
ว่าไม่แข็งแรงฉะนั้นเราต้องเล่นหัวไหล่
ใช่ผมเคยเป็นนะเคยเป็น
ให้เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ระยะกลางก็เล่นเหมือนกันสำหรับคนที่พอแข็งแรงก็ดัน แล้วก็ตกตัวไปข้างหน้าแล้วก็ดัน ไม่ต้องไปยกแบกน้ำหนักอย่างนี้ มันจะบาดเจ็บแบบที่เขาเล่นเวท
<laughs> อ่า
อันเนี้ยอันใหญ่
อ่า
ครูเอกเล่นอันนี้ นี่คือหลายกิโลหน่อย20ขึ้น ก็จะได้อย่างนี้
ไงครับพี่
ทิ้งน้ำหนักไว้ตรงกลาง แอนตัวมาข้างหลังก่อนโค้งมา แล้วก็ดันพุ่งไป1ก้าวเข้าไปนับ1แล้ววาง ก็ดันตัวเข้ามาก้นมาข้างหลังแล้วก็ดันเข้าไปนับ2ไปสลับเนี้ย3ให้ดีแรกไป4 5ดันไป6 7 8 9 10 11 12
เอาด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ดันไป 13 แข็งแรง14
เอาด้วยเหมือนกัน
15 6 17 8 9 20เราทำอย่างเงี้ย100 ครั้ง
โอ้โห
เพื่อให้ตรงเนี้ย
เอาด้วยเหมือนกันนะ
หัวไหล่มันตั้ง มีกำลังหัวไหล่ แล้วเราแฝงเนี่ยมารวมกับที่ครูบอกมาเมื่อกี้แล้วเราเล่นกล้ามท้องอ่ะทุกอย่างจะประสานกันหมด มันจะเป็นสูตรสำเร็จของการวิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งอาจจะไม่มีใครถ่ายทอดแบบนี้เลย แต่ครูเอกเป็นลูกทุ่งมันเป็นนักวิ่งเก่าๆ ที่เป็นลูกศิษย์ของครูโสพลอ่อนสุวรรณครูเอกจะถ่ายทอดแบบนี้ แล้วก็ท่าสุดท้ายอย่าลืมไปแล้ววันนี้ถ้าไม่จบมันจะไม่จบเลยดิว ตีเข่าโค้ง ซึ่งจะทำให้เก่งมากในการที่วิ่งในลู่ หรือจะทำให้เรามีวงที่ประสานกับแขนคือท่านี้ เอามือจับนี่ครูเอกดิวหรือสาธิตขาขวาก่อนตีเข่าโค้ง ขาเสียบตีเข่าโค้งม้วนแขนต้องแฝงพร้อมกับเข่า หนึ่ง งุ้มปลายเท้า งุ้มปลายเท้าสอง ทำให้สูงจุดช้าๆไม่ต้องเหวี่ยงแรงมึงเดี๋ยวจะเกิดการเสร็จยกม้วนเข้าตัว3 4 5 6เปิดกลางเท้า กับปลายเท้ากับต้นเท้าแล้วเหยียบเหมือนกันขณะที่เราเหวี่ยงสะโพก7 8 9 10แล้วก็เปลี่ยนสลับข้างซ้าย10 ครั้งเหมือนกันทำอย่างเงี้ยครั้งละ10เซตเป็นข้างละ100 10เปลี่ยน10เปลี่ยนก็เป็น10 ครั้ง10เซต10 ยกก็จะซ้ายเป็นการหนึ่งม้วนเข้าปลายคู่ตรงงุ้มเหมือนเราตีเข่าโค้งเรียกว่าตีเข่าโค้งนะ2 3 4แขนฟังไปด้วย5 6 7 8 9 0เราทำไปสลับกัน ขวาซ้ายข้างละ10รวมแล้วก็10ยก10เซต10ครั้งก็รวมกันข้างละ100มันก็จะมีวงวิ่งที่สวยงามตรงนี้ก็จะไม่เป็นสลักเพชร ทุกคนไม่เล่นนี่ก็จะเกิดสลักเพชรกินตรงนี้เนื่องจากว่าเราไม่เคยบริหารสะโพกท่านี้คือการบริหารสะโพกและหัวเข่าทำให้วงเนี่ยที่ผสมผสานกับแขนตรงเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20มันประสานกันรวมเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อรวมเป็นหนึ่งวงมันจะครบ เราก็จะเป็นวงที่ครูเอกสาธิตเมื่อกี้ดู มันก็จะเปิดอย่างนี้
อืม
เห็นไหม เมื่อเราฝึกตรงนี้แข็งแรงก็จะเปิด กลางเท้าส้นเท้าในการวิ่ง
อืม
จะแข็งแรงมาก มันวิ่งเร็วนะมันลื่น
อืม
ต้องไปในสนามลูก
อ๋อ
เพราะสนามลูกจะไหลไป หัวไหล่เราแข็งแรง กล้ามท้องเราแข็งแรง วงเราสวย สะโพกก็ทำงานตลอด
อืม
หัวเข่าทำงานตลอด วงวิ่งนี่ลูกก็จะสวยงาม เราก็จะวิ่ง interval หรือ fartlek ได้ในใจฝัน เราอาจจะวิ่งอย่างเงี้ยถ้าเราวิ่งท่าทางถูกเนี่ย
อืม ก็คือมันแข็งแรงแล้วทุกส่วนแล้วก็ไปวิ่งได้ง่ายขึ้น
แข็งแรง ไม่เกิดการบาดเจ็บจุก ทุกอย่างเมื่อเราเล่น
อืม
ยืดเหยียดพร้อมสี่ท่าฝึกแขนฝึกเข่าอย่างครบเราพร้อมที่จะลงมือซ้อมจะทำให้ขึ้นโพเดียมโดยไม่นานใช้เวลา6 เดือนเราขึ้นโพเดียมตลอดถาวรเลย ทุกคนถ้าทำแบบที่ครูเอกสาธิตมาเมื่อกี้ นะนี่ยังไม่รวมการวิ่ง ซึ่งมันมีเวลาเยอะ
อืม
วันหลังต้องให้โค้ชป๊อกหรือท่านรองป๊อกมาสักครั้งเพื่อไปดิวในสนาม
<laughs> โอ้ โอ้
ว่าทำไมครูเอกวิ่ง75สบาย
ครับ
73วิได้
ครับ
มีวงยังไง
นี่นะครับวัย
มันไหลยังไงยังไม่ให้เหนื่อยทำไม
ใกล้จะ 60แล้วแต่วิ่ง
สะโพกมันทำงาน
คอร์ด 400 นี่ 75
ทำไมหัวเข่ามันทำงานทำไมแขนมันถึงได้เป็นเครื่องจักรกลทำไมแขนอัตโนมัติ โดยไม่ล็อกวิ่งห้ามต้านแรงโน้มถ่วงของโลกก็ปล่อยให้หัวไหล่มัน ลูกตุ้มจะได้วิ่งเหมือนนกกระจอกเทศ ที่เร็วที่สุดไป
อืม
ต้องไม่ล็อกจำไว้ ให้ตรงหัวไหล่แขนไปไม่ล็อก เมื่อนั้นเราจะมีวงสัมผัสสี่ข้างปลายคางสี่ข้างปลายคางสี่ข้างปลายคางจำไว้สี่ข้างปลายคางสี่ข้างนับ1 2วิ่งช้าๆสาธิตช้าๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เรามีวงที่เก่ง อีต้องไม่ต้องทำเร็วนักวิ่งใหม่ๆเลยเนี่ยโนเนมทำงี้ 2 5 6 9 10มันจะเร็วเอง อยู่ทั้ง เนี่ยจากนักวิ่งจีนหรือเกาหลีก็ฝึกแค่นี้ มาราธอนสบายเลย2 3 4 6 7 8 10 11 2 เราวิ่งช้าๆเนี่ยจะเร็วลองเราไม่แฝงหัวไหล่แขน เราลองล็อกแขนดินะ จังหวะมันจะไม่ได้เลยนะทำไมเราช้าวิ่งไงก็ไม่ได้เหนื่อยตัวเราก็จะเอ็นมาหลังหรือตรงๆ เห็นไหม ท่าทางก็จะผิด แต่ในเมื่อเราแฝง หัวไหล่แฝงแขน สะโพก เข่ามันก็ยกไปตามจังหวะ ถ้าอยากให้เก่งมาราธอนหรือแต่แค่นี้สบาย ดู สบายมันก็จะยกสวยงามไม่เป็นไร แขนต้องทำงานตลอด เป็นเครื่องจักรหัวไหล่1 2เดี๋ยวมันจะเป็นธรรมชาติ ของมันเอง เพราะเราไม่ได้ดิวเรื่องหัวไหล่เรื่องแขนเรื่องสะโพกมันก็จะเกิดการอาการวิ่งอย่างนี้ นึกคนวิ่งลงเท้า เอ็นร้อยหวายหรือ รองช้ำก็จะเกิด แล้วก็เป็นรองช้ำเนื่องจากไม่ได้ยืดท่านี้ดูที่ครูพูด ไม่ได้ยืดท่านี้ไง
ถ้าฝึกแบบนี้บ่อยๆการันตีนะว่าไม่บาดเจ็บ
ทำให้เป็นรองช้ำ ไม่บาดเจ็บสี่ท่าที่ครูดิวอีกครั้งหนึ่ง
นะ อืม อืม
เพื่อก่อนจบท่าที่หนึ่ง เอ็นด้านหน้าทั้งหมดสี่ท่า ชูมือสูง ค่อยๆโน้มตัวไปแตะปลายเท้า นับไป30ครั้ง นับหนึ่งยกหนึ่งเซต แล้วขึ้น อย่างเงี้ยทำนะ สรุปอีกครั้งหนึ่งท่าที่หนึ่ง เอ็นด้านหน้าจะไม่เกิดการบาดเจ็บเด็ดขาดท่าที่สอง พาด โคนขาหนีบทั้งหมดบางคนเจ็บโคนขาหนีบเพราะไม่ได้พาดท่านี้ครูเอกก็เลยมาสาธิตกับท่านรองปอก เพื่อให้เป็นแนวทางของนักวิ่งง่ายๆก็สั้นและใจความกระทัดรัดสัก5 ถึง 10 นาทีพาดสูงที่สุดหรือขนาดนี้ต่ำสุดก็คืออาจจะสูงกว่านี้หน่อยแล้วก็โน้มตัวไป โน้มตัวไป ให้มันตึงที่สุด ก็นับไป30ครั้งหรือ60นับหนึ่งเราก็สลับกันไปทั้งหมด5ครั้ง5ยกมันก็พอดีพร้อมที่ออกกำลังกายไม่เกิดการบาดเจ็บ ก็ทำให้ตึงที่สุด ทำให้ตึงที่สุดโน้มไปข้างหน้า โน้มไปข้างหน้าตึงที่สุดท่าครบทำไป5เซต5ยก5ครั้ง รวมไปท่าที่2ครบแล้วใช่ไหม ท่าที่3เอ็นร้อยหวายซึ่งบางคนนักวิ่งเก่งๆละเลย ไม่ได้ยืดเส้นนี้เอ็นร้อยหวายเขาจะขาดมีเยอะนะวิ่งดังๆเนื่องจากมันไม่พร้อมก็ท่านี้เอาซ้ายออกก่อนสมมติเอาซ้ายเท้าออกก็เปิดกลางเท้าส้นเท้าทั้งสองข้างโน้มตัวไปข้างหน้าทำให้ตึงยืดยืดให้ตรงที่สุด นับไป30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 11 12 3 4 5 6 7 8 9 3 0แล้วก็จับขวา โน้มตัวไปข้างหน้าเปิดกลางเท้าส้นเท้าให้ตึงที่สุด1 2 เท้า นับไป30ครั้งทั้งเท้าหน้าเท้าหลังอันนี้นับไป5เซต5ครั้ง5ยก จบท่าที่4ก็คือไอ้หลังหัวเข่าเหมือนหนังสติ๊กอะถ้าเราไม่ได้ยืดเชือกเจ้านี้ หนังติ๊กเป็นวงใช่ไหม สมมติเราไปวิ่งเนี่ยเราจะไม่ยืดเหยียดเราก็ไม่พร้อมในการที่เราจะ 9ที่สะโพกกระส่งเพราะฉะนั้นมันต้องยืดเอ็นหลังหัวเข่าเพื่อมันตึงมันจับอยู่ก็จะต้องใช้ท่านี้ท่าสุดท้ายจับขาที่จับแล้วก็โน้มตัวหรือบางคนยืนเฉยๆก็ได้แต่ครูเอกมักจะต้องจับเพราะว่ามันดูแล้วมันได้โน้มเต็มที่ก็คือจับแล้วก็โน้มท้ายขึ้นก่อน นับไปตึงที่สุดขาชูสูงที่สุดเอามือจับ หลังเท้าแล้วก้มไปเปิดหลังเท้า ทำไปสลับไป5 ครั้ง5 ยก เปิดไป ให้เราพร้อมนี่การอุ่นเครื่องเนี่ย ทำ5 4 ครั้งเนี่ย4 ยกเนี่ยทุกคนทุกศิษย์ทุกคนคงจำได้เอาง่ายๆเลยไม่ต้องดิวท่ายากเล่นท่ายาก มันเสียเวลาแล้วก็ไม่เข้าใจเอาเงี้ยนะง่ายๆอันนี้เป็นวันแรกเข้าโค้งนะมีเข้าโค้งม้วนเข้า
นะครับ นี่
ซ้ายก็10ปลายเท้าม้วนยกให้สูงช้าๆ
ท่านี้สุดยอดผมไม่เคยฝึกเลย <laughs>
ไม่ต้องเร็ว 1ทำให้มีวงที่2 3 4 5ม้วน ม้วนเข้าตัวเขาเรียกท่าที่เข้าโค้งเปิด 6 7 8 9 10แขนต้องแฝงด้วยเหมือนเราวิ่งพอนั้นไม่ได้เป็นอัตโนมัติแล้วก็เปลี่ยนขวา1ม้วนเข้า หมุนปลายเท้า2ปลายเท้าเปิดหางเท้า3 4ให้สูงที่สุดช้าๆดีๆ4 5 6 7 8 9 0โอเคนะ
โอเคครับ
เนี่ยทุกอย่างจะประสานกัน10
ครับ
ทิศ ทุกอย่างแล้วก็เล่นกล้ามท้องแล้วดันนี่
ก็ ขอบคุณพี่เอกโค้ชเอกมากครับที่มาถ่ายทอด
ก็ครบก็คุณลอง
<laughs> นะครับครับ
ก็อยากให้มีลูกศิษย์เก่งๆอยากเห็นทุกคนวิ่งประสบความสำเร็จ
จะนำไปฝึกครับแล้วก็จะขอถ่ายทอดต่อไปครับ
แล้วก็สวยงาม นักวิ่งเคนยานักวิ่งเอธิโอเปียเขาฝึกท่านี้ซึ่งอาจจะมีบางครั้งบางครูบางโค้ชเขาอาจจะไม่ได้มาสาธิตวันนี้ครูเอกก็มี วันที่ดีที่ลองป๊อกให้โอกาสให้เกียรติมาเที่ยวราชบุรีก็เลยสาธิตเรื่องสั้นๆง่ายๆให้แก่นักวิ่งทั่วไปให้รับทราบครับก็ขอขอบคุณมีอะไรก็
<laughs> ครับผม
คุยกับรองป๊อกได้เลยเขาทางเฟซทางไลน์
ครับ
ปรึกษาได้ตลอดเรื่องการวิ่งไม่ว่าจะกินอาหารหรืออะไร
ครับก็ขอบคุณพี่เอกอีกครั้งครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ก็แล้วแต่ลองมาสิ ไม่ได้ไม่กินก็ว่ากันไปอีกในโอกาสหน้า